สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อจ้ามือนีมาพอกร้าวดีแต่ก็เอฟซีลืมนะเอฟซีลืมซื้อเสาขิวพี่น้องสิมาต้มกาวเปียมือนีสีเขาคั่วเคดเมนูต้มเขาเปียขีิมแล้กไปซื้อกล้วยไหมลืมซื้อกล้ใยเขาเปียกต้มใส่กระดูกหมูมีเส็นเฟ้อหน้านเด้อเอ้าเอฟซีเบิง มีเซ็นเพอร์ด้วยน,น้ำชาเขียมเซ็นคาเปียเอากระดูก่องโหลดอ้าแก้ใส่อันนี้เป็นลูกมิดอ,อันนี้เป็นเซฟเซฟสิเป็นก้อนสังเงยตุ้นกระดูกมึงหลังแล้วใส่ซองก้อนเลยยแงไงกระดูกพี่น้องรถดีนะรถด,ดีเป็นก้อนรถ <laughs> ด,ดีรถบอดีคือรถทางรถ <laughs> บอด,ดีคือรถทางนะพี่นอ้องใส่ไปเลยอาจาจมีซองก้อนอืมใส่ไปเลยแหละซุปก้อนพี่นอ้อง ใส่ไล้ยนวดไล้ยแล้วให้กับเติมอันเบกนวดเกลียเติมแล้วจะทำอะมาใส่ไล้ยเดี๋ยวพี่อะไเจ้าหน้าก่อนแทนขวดก่อนมูมาหาข้างๆหน่อยห้ามีอยู่ประมาณเพ่งกระย่าเป็นเพ่งกระย่าพี่น้องดีดกระอันนี้โลดหนึ่งเดี๋ยวกระดูกมูกระดิ่งทีเอาไปล้างสก้อนอันนี้คือเขาจะ s t a r มาให้เรียบร้อยแล้วคือจำนี่อันนี้คือ กระดูกหมูสิไปล้างใช่ป่ะเชฟขีมปอผักเทียมทานแล้วใช่ผักเทียมปอผักกระเทียมกันได้พีน่น้งองฮะกลักตร๋ขอาเปียอ้ยล่ะเอาหลอดแล้วเ้าบังหลอดได้ส่วนเ่ะ มีร้ายอยู่าจากักหาา้าแบบพี่น้องนกข้อสายอันนั้นนะเอ้สร้ายเลยคิวพักเทียงเอพักเทียมกระชิตตั้มแล้วแล้วกระดูกหมูอันนี้คือไอนน้คืออะพักเทียมพักเทียม,ยมแม่นด้วนทำเห้ือนพักความหน่อยบะ สีเอาหาข้อความหน่อยนี่ตับบสื่อพี่ต้องบวน่ะบัวห้องนันพักบัวมีอยู่เ้าก็เลยแบบซื้อาหาขักบวัาากบวเหอะบัวเอาขักบวัวเห็นว่าก็ได้อบัวสื่อมาเอาแต่คนมันลืมเนาะพี่ว่ามีอยู่ก็เลยไม่ได้ซื้อจากพี่นอ้องเด้ใส่เถอใส่บักเคีเค่ยมเทียมบักเคียมเจียวเด้ใส่พริกท้องหนึ่ง ตอนนี้ก็กำลังใช้เซ้าคีมเอากระดูกหมูลงไปไสเดี๋ยวค่ะเนยจองก่อนกระดูกหมูลงไปใสอ,อ่ะจรยอ่ะอ่ะถิ่มไปลองปองแปงใส่ลงไปเลยกระดูกหมูหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลสักพันเดียวเสี่ยเนี่ยตีนตแ,แต่กระดูกหมูที่สีนกระดูกหมูมีแต่กระดูกกระดูกหมูกลางอันนี้โลดหนึ่งสี่สิบโลดมันเจ็ดสิบกับแม่ตามใช้ไรได้พ่ะย่ะ สองหัวหัวตรงนี้ร้าเต๋อน,นลยคะร้ายอยู่เด้อถ้าต้องใช้ซ้ำเกลือหาผักเทียมเออหาผักเทียมหาผักหอมหน่อยกระเทียมพร,ริกไทยหาผักหอมหน่อยยังไปซื้ออยู่เราจะตำหมักหมักผักเทียมไปเนาะบูนคัะก็ได้ก็ได้เดีก็ใส่พริกไทยเข้เด้วยว่ะบูนคักจะน่อยตับอีกหมันหอมๆซ้าเกลือ <3 grow. S 1> ใส่ลงไปเลยพี่น้อง บางทีเอาผักผิกไทยให้ขวดพริกไทยอยู่ที่อ่ะนี่เดี๋ยวอะไรใส่ผิกไทยใส่ลงหม้อไปเลยใส่ตังฮะพริกไทยตังใส่ลงไปนะผิกไทยเคขอฉลอาะพริกไทยใส่ลงหม้อเลยทุยกคนโอ้ยสื่อข่าวแล้วไปจ้ะแต่กระใสในใอันในถ้วยเออพอพอ แลต่แต่เพราะอยากค<อ>ุ้มไส้เองอันนี้เส้นนะมีเส้นเพอเส้นเขาเปียกเนี่ยละกิโลเพอสิแพียงกูเขาเปียกพี่น้องก็เ,เปียกลาวพี่น้องพยายดอดเอางวงกวนมาหาบังงวงกวนวะเอางวงมาเห็ดบังงวงกวนด้วทุกคนร้นายนะ

ป้าท kh ุกคนฝนตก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 ฝนจิมาแล้วหากพักความหน่อยก็อึดพี่น้องเอ้ยทุบๆนะอือันเดสาก็เบื่อน่ะเดีจ้าจะลงหมอเด้๋ยพี่น้องครับเพิ่มหน่อยสองอันเออจะลงกันเลยเพื่อพักความหน่อยไหวทุกคนฝนกับห้าฝนมาลายแหละตอนนี้นะ คนก็ามาไล่หฮาแล้วอาจะกินซอยพักหอมหน่อยไว้ก่นอนตะบักบัวน้อยกับบัวซอยซอยซอย,ยไเลยอมือมพีนพ่นออกผนมาแล้วผนมาแล้วทุกคน phấn to khăm dẳng hơn luôn. quên đừng có tiếng phạt dẳng. tiếng lột tiếng lột. đây. พี่น้องจากนั้นห้ากระชีปรุงรสเด้อเห้าใส่ขา้าวเหนียวนเ,นเลยใส่เป็นเงินน้อยนึงโคโค่นอะไรก็ใส่น้ำตาลลงไปอย่าใส่ร้ายอะไเกี่ยวหไออยาไปปรุงเอาเองจะเป็นนน้ำกระเทียมดองว่าใช่ไหงเนี่ยเห็นีปะ่ะเออค่ะถ้าจะปรุงเองนี่หมอใครหมอมันเกลือลงไปซอสฟ้าเขียวซอสีอูดดำเลยซอสฟ้าเขียวสีอูดขาวยังไงซีอูดดำกับสีสดสีอูดาอขาวสเอียบ พ่อเนาะอันน่ะน้ำกระเทียมดองใช่ไน้ำกระเทียมดองใส่ด้วยเด้อพี่น้องเด้อน้อยหนึ่งเด้อคิวไม่สมหรอนีอ่มันหวานไมาใส่น้ำตาลแหละไปพ่อเออแซ่บแน่อนอนอพี่เนาะอู้พี่ว่าใส่ถั่วใช่ไซอสหอยลงไปน้อยหนึ่งเด้อทุกคนใส่ซอสหอยลงไปเออพอาละ xây luôn thấy sao kim, xiêm được đâu kiểu xiêm được hoặc là đây xây xiêm xiêm cái đồ mình mà thua ngò cái nọ cái lưỡi sẹo bông, bụng sụt vẹp bên thế mà sẵn thế nhưng nhào về... ยแบบอันนี้เลยก้อนเลือดก,กับบะมี่ด้วยกันหนึ่งเด้อขี้มางค์ผีอันพักเทียมมาสิพักเทียมเจียวกับพริกเครื่องเคียง่ะเอาเอาผีมันเปื่อยแบบนี้เลยน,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 น้องพี่น้องกระดูเพี่น้องะมันสีเปื่อยๆนิดเดียน้อยกระสีแสีบนะกระดูกมือคะ หลังเซ็นทุกคนหลังแตะอเซ็นเพิ่มก็เส็นเ,เขาเ,เปียเขาเปียยเส้นลาทุ่งหนึ่งหมื่เจ็บประมาณเท่าไดร่บา้างซาสาบบาทเนี่นยทุกคนแต่ว่าเพ่องเทียงข้ากะซีมาไลาน่เนี่ยเลยนี่ดูทุกคนเตรียมไววเฮียบหอยแล้วพักอหายเศ้าเคียมเพิ่นอันนี้ รวกพักบ่บมบ่มีบักพวงองอกเน้อเพราะพ้นกับชิมาแล้วฝาฝาเกลีวเฝากินได้เนต้นอันนี้ตองพัเดี๋ยวไอ้มากรัวรั่วรวกมื่อนี่แสีบแน่นอนเลพนยพี่นอนองพ,พี่มือสองคนแบบแบบสองแบงบผสมประสานเ ู้พ้นชิมาเลยเที่ยวบอปานเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปที่ถัดมาบันนี้ไปเปล่าไปพี่น้องกับไปกินกระโดดอ่ะเดย์พี่น้องแล้วเขากันนี่เลยตักตั๊กถลกถลกขวาขันมึงทงหงอกว่าสั่นเนี่ยแสบเลยว่ะเจ้าก่อนเลือดเออก่อนเลือดบ่มีลืมแบบว่าไปไปตลาดไปตลาดก็สั่นแสบถือเครื่องลายเนี่ยนะพี่น้อง กเลเ่นลืมคิดลืมสิลูกสิมั้งเนาะอย่าละไม่ใจกระดูกมูสเสียพื้นเก่าจากนั้นก็เอาเส้นข้าวเปียกมาลวกลวกซ้ำพวกกินได้ไหมเนาะพายมาำลำรางก็กิน,นำลำรางถ้าห้าเอาลงบาตเดียวนะมันสีอันนี้มีเส้นเฟิร์น้ำดอกเขียวเอามาลวกเอื้อเด้อแบบผสมในหนึ่งันนี้ของสกีมันดัวขึ้นมะสะเดียมสิแบบเส้นเพริรกับเส้นข้าวเปียกรวมกันพายอ,อยากกินเส้นแข็งเส้นอ่อนก็หลวกเอาเองจ้ะพี่นอ้อง ภาสิประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อนี่เขาเสีิสว,ว,วกระโหกอีกมันจะกินเสร็จจะไดาก้กระโหกอ่ะอืมทำมากแล้วแล้วแต่ท่านผู้ชมงเราจะกินแล้วหรือไม่แล้วพี่น้องอะ้รอ่ะห้องเสด็บเสศนผสมเสษเฟอ,อร์ลูกศิษย์น่ะเศษเฟอร์กับเสศนข้าวเปลือกผส,สมกันเส้นเฟอรกับข้าวเปลือกผสมกันห้องเสด็บอ้าวแล้วก็ใส่พักเลยทุกคนลงไป หอมโหย,โหยขัดกันเลือดจังเถงอ่ะเคิมมากระเทียมเจียวลายได้เซดิกกมไปดมสิ่งแล้วได้ใช่ไหมผู้ชะคิมใส่กรเียมเจียวลายอ้เลยได้แล่ะได้เลยพี่น้องเส้นเพลอสดิมใส่นี้เลยไม่ไ <iP od. S 1> ด้ด่วนคุณกบว่าสิกินเส้นเพอพี่น้อง,องดูว่าใครเป็น เลือกให้ผมอมเป็เส้นผืนด้ยตายของสกิลเด้พน้องถวยคนอืมเปตักก่อนก่อนกระดูกนเลย้อเอาประ้ซตอนพี่น้องเพราะว่าคนอื่นนาล้งเลย้้ต้น้ี่กมสกระดูกลายน่ะนี่ยก็ซื้อตักใอคน เปน้องเสืขี้ไหมนะแต่เป็นกระเสืทดล่ะไม่่กระดูกูก็สอขึ้เกาอันนี้คองพอ,อยใหญ่โดยไปเสียพักไปเสียพักเลยค่าประซัมตอนอืมอืมอืมประซัะะพีเดีของรานอะเขียวใช่เจ้าเทียมเจนลย thêm chiều, thêm chiều Nạn tưởng lại nữa ta Này nè ừ. Thêm chiều cho Nè ừ. ừ. Hóa ao Nghe ra chỉ kia ạ không có nhìn Anh không sao đi em phi nông nó... Xem phí Xem phí nít này Ừ Hóa Hãy แบบผักหอมพ styles, ักหอมเกลือกรเทียมเจอเทียมไปนางกินอยู่ตัวเด้อเสียพริกไทยลงไปคนยินเล็กหน่อยเธอฮะ้ดิป้าพี่น้องอันน <bunker. S 1> ี้เขาเสียดีมอันนี้เขาเสียขีดมาเดิมมาเดิมมาเดิม มาเด้อพี่น้องมากินเพกินเพอิ่งมากินมาาห้องห่า้องหานะ่าหน่ะเส้นรวมได้ไหมเส้นรวมเด้ออันนี้ข้อสกิวคอคูไปเฟกูเอาเบิ้ลสกิวกินเรากินเพลิ้เจ็บปากเปกินเพลิเจ็บปากอันนี้เส้นเพอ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  ก็แต่สามปันห้าแบบพี like anyway> <c oughs> <c oughs> um ่น้องแฉกไม่ก๋วยเตี๋ดกับแ่บพื้เก่าเืียงบกก๋อนเตีอยวไม่พี่น้องนะไอหัวด้วยอันนึงเกียวคิปเเนาะแ่บพื้เก่าทุกคนจาพี่พี่น้อง Nhi cà đũ muôn lắm à Phấn cả lai phố khuẩn Em bỏ lại xác kim khẩu khua phấn ở Chất nào quá Điểm phấn tốt Bỏ bên nhau คนตกไปกินคือก่อนนะพี่นงนี่วัวเป็นแดงใต้ใชะอือืลกไปดินน้องเตาพี่ข้าตัางของเข้าไปปะอือแอบพี่ไปไป้นงพี่้องนี้ฝนนี้ฝนเพอว่ะฝนตกะนรอ่ชอบพิปเลยอันเด้ฝนมาลายที่มีกไวซ์นีด้พี่น้นงแช่์ิบเคียว วนไล่ได้ทุกคนเด้อเด็ดเขาเปี๊ยกเกียนเครื่องประกอบกับแสียพืชเก่าไปเนาะ